ค่ะที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะพี่น้องค่ะผู้น่ะเอาขึ้นไปมองขึ้นไปมองขึ้นไปค่ะพี่น้องวิไลเห็นว่าตรงนั้นน้ำมันลดนะคะถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่เข้าไปแถวนั้นเนี่ยบอมันมีทางมีอย่างลงไปนั่นน่ะฉันอยากไปฮะเทียมันมีหอยแมงภู่พี่น้องค่ะ ไปเท้ามา อัน จะเดินลงไปทะเลค่ะ จะเดินยางลงไปทะเลพี่น้องค่ะวิไลบอกพ่อใหญ่ว่า <laughs> เอาตรงนี้มันมีทางเดินลงไปอยู่นี่ทางเดินหน่อยๆลงไป แม่นอยู่บ่นอ บ้านนี้น่าจะมีคนอยู่นะคะ แต่ว่าบ้านหลังปุ่นว่ามีคนอยู่เขาเจ้าปิดเขาจะเอาเสือกกันไว้วิไลคิดว่ามันเป็นบ้านแบบสำหรับบ้านพักตั้งอากาศสมากกว่าถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าน่าจะแมนประมาณนั้นนะคะ พี่น้องคะ อืม โอ้โห แม่ดอกอะไรเสียบไว้แต่ไหนรู้ แม่ดอกจะดูว่าดอกไม้นั้น งามค่ะพี่น้องคะมีหลากสีหลากสันเนาะค่ะเอาอยู่เบื้องหน้าวิไลถอนเบื่อ นั่น ป๊าดพี่น้องคะถ้ามันบานหมดมันจะงามแค่ไหนเนาะค่ะเนาะนี่ถ้ามันบานหมดมันจะงามแค่ไหนเนาะเอาไปปลูกเมืองไทยมันสิออกดอกบ่นอนะแมนมืดนะเนาะแต่ว่าจำได้ว่า จำได้ที่คร่าวๆวิไลจำได้ว่าอัน ดาราผู้หนึ่งเขาเจ้ามักเนาะค่ะอ่าผัวเขาเจ้าอัน แต่ว่าเขาเจ้าแยกกันไปแล้ว แต่ว่าผัวเขาเจ้าตอนนั้นก่อนเป็นบ่าวเป็นสาวกันเขาเจ้าปลูกป่าอันนี้ให้กันเลยว่าซั่นว่า อันโบนันซ่าโบนันซ่านั่นแหละจ้ะนี่ สวยงาม อันทายอยู่หน้าบ้านเพิ่นนี่นี่ค่ะก่อนจะย่างลงไปทะเล ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม จะพาไปดูหอยแมงภู่ ชักช้าไม่มีใครเกิน เยินบ่มีไผกันสู่พญามากได้เด้อค่ะ ชักช้าไม่มีใครเกิน เยินบ่มีไผสู่ได้ ให้มัน ไปชาดอก ไปสิพาลงไปทะเลพี่น้องคะเตรียมพร้อมเลยวิไล เตรียมอุปกรณ์นะคะถ้าพอหอยแมงภู่ขึ้นจัดการเลยค่ะ ไม่เป็นไรเก็บได้ วิไลยางเลย <laughs> ยางเลยไปจนสุดถนน มันผัดไปบ่ได้พี่น้องคะมันเป็นบ้านเข้าเจ้าบัดพอดีกับอันมาเห็นลุงเพิ่นอัน สะพายอุปกรณ์ลงไปสิไปทะเลเพิ่นห้องใส่ <laughs> วิไลเลยเดินกลับขึ้นมาเพิ่นก็เพิ่นก็ห้องใส่เป็นว่าว่ากลับขึ้นมาอันควักควักควักมือเอิ้นวิไลว่ามายางเขาซอยหน่อยๆนี่จังสิลงไปทะเลได้ว่าซั่นพอวิไลยางไปพุ่นสุดสุดถนน สุดถนนหันว่ามีว่ามีทางมันเป็นทางทางไปบ้านเข้าเจ้าเนาะค่ะ นี่จะเข้าเจ้าไปเฮ็ดหยังบุนี่เข้าเจ้ามีเรือน้อยแล้วค่ะคิดวิไลคิดว่าไปหาหอย เห็นเพิ่นมีมีด คิดว่าหาหอยเราก็ตกปลาค่ะ พอเห็นเพิ่นมีมีดเห็นมีอุปกรณ์เนาะค่ะ <laughs> เห็นมีมีดเห็นมีอุปกรณ์แล้วก็มีเห็น อ่า น้องเช่าอีกอย่างนี่แหละค่ะ เอาตามเพิ่นค่ะพี่น้อง <laughs> ตามเพิ่นไป ตามเพิ่นไปเพิ่นพาไป <laughs> เพิ่นพาไปตามเพิ่นไปค่ะโอ้ย อึบ เอาเอาหัวจิ้มหัวตำ ไป ตามเราไปแล้วพาไปเบิ้ง พาไปเบิ้งไปลงไปเบิ้งเทียมันมีหมองลงตามไปตามไปเทียพ่อหอย <laughs> อาจจะว่าเดินตามพ่อใหญ่หมาบ่กัด <laughs> พูนค่ะพี่น้องค่ะน้ำมันแห้งน้ำมันรดเนาะค่ะเนาะอุ้ยวิไลขึ้นมามีแท้ๆละค่ะหอย แต่ว่าเราจะเดินลงไปอย่างไรคะ มันไม่มีทางลงค่ะ เพราะมัน เดี๋ยว แต่ด้านหลังนู่นค่ะไม่มีเนินสูงนะคะด้านหลังลงไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวตามแกไปก่อนเดี๋ยวตามคุณตานี่ไปก่อน <laughs> ตามคุณตานี่ไปก่อนตามคุณตาเข้าไปก่อนพี่น้องคะคุณตาเราพาไปตามเราไปก่อนเราสิไปจังใด อึ๊บ ตามคุณตาไปค่ะ อุ๊ย มันมีหอยหอยน้ำน้ำ หอยเป็นน้ำน้ำเนี่ยค่ะ คุณตาจะไปหาอะไรคะ น่าหอยแมงภู่ก็มีแต่มีแต่เปลือก โอเค มีปลาดาวปลาดาว เยอะเอ้ยนี่ค่ะปลาดาวปลาดาว จากที่ตามแกมาเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> จากที่ตามแกมาก็ปล่อยให้ตาเล่าอัน เราเห็น <laughs> ของเราไป วิไลก็มาเจอ หอยแมงภู่ แต่ว่ามันตัวเล็ก ดงหอยแมงภู่แต่ก็ขนาดนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละเขาบอกว่าเดินตามคนแก่ <laughs> เดินตามผู้ใหญ่หมาจะไม่กัดพี่น้องคะ เดินตามผู้ใหญ่หมาจะไม่กัด เดินตามผู้ใหญ่หมาจะไม่กัด วิไลกับพามาเก็บหอย เจอแล้วหอยพ่อใหญ่เจ้ามาบ่ได้ดอก เมื่อวานเมื่อวานซื้อกิโลละหกยูโรค่ะพี่น้องคะ เมื่อวานซื้อกิโลละหกยูโร วันนี้น้ำลงรู้แหล่งแล้ว เดินตาม เดินตามเพิ่นมา เอ้ยมันมีถุงมือ มันมีถุงมือใส่ เดี๋ยวลองแกะดูสิ แกะดูก่อน นั่นค่ะคุณตาเราก็มุดไปจังสันค่ะ แล้วมุดมุดมุดไปแล้วก็มีเรือตามเราไปบ่มุดแล้วหายังมักอาตุง นายดีไซ ดีไซอีกแบเสือ น่ะค่ะคุณตาเราก็หาไปจังสันล่ะค่ะ ตาเราหาไปสันมันก็มีแนวยิ่งเนี่ยค่ะเป็นแนวยิ่งแล้วก็มุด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 ไปแล้วก็มีอันนั้น มันแนวยิ่งเป็น เรือหน่อยติดหางไป ก็ให้คุณตาทำภารกิจของเพิ่นไปเนาะ คุณหยองก็หาเก็บหอยต่อไป <laughs> นี่ ถึงจะ ไม่โต แต่กินได้ว่านวิไลสื่อกระโตน้อยๆแต่ว่า เนื้อเยอะ ตัวเล็กๆพญายางมันไม่ได้อ้างตุงมาก นี่ เรามาเก็บหอยแมงภู่กัน
Ja, kann man die alle essen?
เรามาเก็บหอยแมงภู่กันค่ะพี่น้องค่ะ ไม่รู้จะนั่นอย่างไร
Ja, kann man die alle essen?
แค่นี้
Really?
มาขอจับกล่อง นี่ค่ะ เก็บหอยแมงภู่ เราเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ ตรงที่มันเยอะๆเราก็ไม่อยากเดินไปเนาะค่ะเนาะ มันเหมือนจะไปย่ำ ทรัพยากร อันนั้นมีคนมาเมนวิไลวาน อันเยาวชนเยาวชนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ พูดจาสอนฝรั่ง ให้พูดจา ไม่เป็นอ่าอหย่างต่อเยาวชนพนันว่า โอ้ย เอาพี่น้องวิไลขอตัวเก็บหอยก่อน มันเยอะมากๆ มันเยอะหลายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปละค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งมันยิ่งเก็บยิ่งสนุกเนาะค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยแล้วเบิ่งเนี่ยพุ่นนะแค่ตรงที่เวลายืนเดี๋ยวนี้ตรงพี่น้องค่ะแต่ว่าแม่นไปหมดพุ่นปะพุ่นน่ะ เอ้าเก็บแล้วแล้วคุณตาแกกลับมาพอดี <laughs> ไม่รู้ว่าคุณตาได้หยังเนาะค่ะเดี๋ยววิไลเดินไปเบิ่งว่าคุณตาได้ฮัลโหล <laughs> ว่าคุณตาได้อะไรเอ่ย เดี๋ยวดูไปดูวิไลกับว่าอยากยางพี่น้องคะน้อยๆแน่ๆมีหมดแม่นหมดเลยค่ะ ไปดูที่ว่าคุณตาได้อะไรมา ขอบคุณนะคุณตา ที่พามาเจอหอย What is that? คุณตาได้อะไรมา คุณตาได้อะไรมาเมื่อกี้เจอปลาหมึก <laughs> What is that? นี่ อ๋อ คุณตาไปยิงปู ตาไปยิงปูมา ได้กี่ตัวคะ โอ้ โอ้ <laughs> สู้ Sorry, sorry, sorry. คุณตาได้ปูแล้วมันมีแต่ปลาดาวเอ้ยหอยเม่นโอ้ยหอยอันหอยเค็มติค่ะเขาเอิญ Super ดินเฮฟเฟนฮัลโหล ดินเฮฟเฟน อุ้ยอย่าหันมาทางนี้ค่อยกลัว <laughs> อัซูซูฟิน ซุปเปอร์ คุณตาได้ปูมา เออ เยอะ หนึ่งสองสาม อ๋อได ชุด <laughs> ปูตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่คุณตาได้กุ้ง กุ้งตัวบักเอฟเลย ได้ปูด้วย ปูไต่นู่นเนี่ยนู่นเนี่ย Thank you. <laughs> แมนเมิดพี่น้องขามันเบิ้งน้ำขอบนั่นน่ะ
โอเค
แมนเมิดเลยอยู่น้ำโขดหิน แมนเมิดไปเมิดพุ่น ที่น้ำมันลงเนาะค่ะเมื่อวาน เมื่อวานน้ำมันขึ้นตรงอ่าซึ้งเขียวๆ ตอนวิไลมาบัดนี้เช้านี้ อาจสิน้ำลงตอนเช้าเนาะ ก็ดีที่ว่าวิไลกับพ่อใหญ่ยังไม่ไปเนาะก็เลยว่า <laughs> เมื่อยเมื่อยย่างขึ้นมาก็เลยว่าเดินเดินมาเบิ้งว่าสันว่า ขอบคุณคุณตา ที่เดินนำหน้ามา
สมใจอยากค่ะ พ
พี่น้องคะ ยายตกใจ <laughs> สมใจอยากค่ะ สมใจอยากที่จะอ่าได้กินหอยแมงภู่เนาะค่ะเนาะหอยแมงภู่ที่เราเก็บเองพอแล้วเท่า <laughs> อ่า หมู่บ้านนี้เนาะค่ะหมู่บ้านนี้เป็นไรอ่า จริงๆไม่ได้ก็อยากอ่าลงรถเด้ที่แรกพอไงลงรถพอไงลงรถไปมันมันมันเป็นอ่ามันเป็นหมองที่เขาเจ้าเก็บอ่าเขาเจ้าขายหอยขายนั่นเขาเจ้าแบบว่ามีแต่หอยนางรมเนาะค่ะแล้วก็มีปูแล้วก็มีหอยตลับมีหมูนี่แหละค่ะแบบว่าฝรั่งเขาเจ้ามาเขาเจ้ามาซื้อแล้วก็ไปเพราะว่ามันจะเป็นร้านร้านทำเป็นบ้านเฮากันร้านของทะเลเนาะพี่น้องคะบาดนี้แต่ว่าเขาเจ้าบ่เขาเจ้าขายเป็นของสดซื่อๆเขาเจ้าบ่อ่าบ่ได้เฮ็ดให้กินเนาะแต่ว่าฝรั่งเขาเจ้ามาเขาเจ้าเขาเจ้าสิมานั่งกินหอยนางรมปาดกินสดๆแล้วก็บีบบักนาวใส่ซ้ำนั่นล่ะค่ะแต่ว่าวิไลซื้อมาวิไลก็บ่มาเฮ็ดน้ำพริกดอกค่ะวิไลก็เอาคนพริกผงพริกหยังใส่ที่แรกวิไลว่าสิบ่ซื้อ พ่อใหญ่ว่าซื้อไปโลดถ้าอยากกินหยังเธอก็ซื้อถ้าอยากกินหยังเธอก็เอาเพราะนั้นวิไลก็เอาทั้งปูสองโตเอาหอยนางรมเครื่องกิโลเอาหอยแมงภู่เนาะค่ะหอยแมงภู่อีกกิโลหนึงวิไลว่าอันพ่อใหญ่เข้าไปหมองที่มันมีหอยแม่พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่ก็บ่รู้จุดเนาะแต่ว่าหมองพักอันนี้มันก็ติดทะเลอยู่มันก็บ่ฮู้ดีที่ว่าเช้านี้น้ำทะเลมันลงพี่น้องค่ะ <laughs> นะ ใครเพราะแบบอาบันนี้ฮีโอเพน <laughs> ใครเพราะแบบ อ่าบ้านนี้ โอ้ยเอา เป็นสีมืดๆจากของ อันบ้านนี้ เศร้ามากินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องคะเศร้ามากินข้าวกินน้ำกินหยังแล้วแล้วบัดนี้พ่อใหญ่ว่าไปเฮาไปย่างไปย่างเลนว่าซั่นพอดีวิไลเจอคุณตาคุณตาเพิ่นอ่ะเพิ่นขับรถมาแล้วเพิ่นก็มาจอดเพิ่นก็แต่งสูทแต่งหน้าแต่งนี่วิไลเห็นเรือน้อยเขาเจ้านั่นเพิ่นต้องไปเฮ็ดหยังจักอย่างหนึ่งถ้าเพิ่นมีเรือน้อยไว้ลอยลอยลอยเพิ่นต้องไปหาปูหาปลาถ้าเป็นผู้เฒ่าบ้านเฮาก็สิถือแหถืออันดังถืออันนั้นมองไปหาดักปลาดักหยังเนาะพี่น้องคะวิไลก็เดินตามเล่าไปพี่น้องที่แรกวิไลเดินผ่านเล่าไปเซยกันนึกว่าเจ้าของหูอ่าหูมองลงทะเลเนาะบัดนี้มันผัดบ่แม่นทางเดินบัดนี้บาดอ่าเดินเลยไปเล่าก็ห้องใส่ห้องใส่เล่าก็ซี่แล้วก็เล่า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 ก็มีแต่ว่าวี่วี่วี่เนาะค่ะวิวิไลก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นว่าอิหยังวิไลก็เดินกลับขึ้นมาเพิ่นก็ควักควักให้วิไลเดินมาทางที่เพิ่นสิเดินลงไปทะเลล่ะค่ะพี่น้องคะ อันความที่ว่า พกถุงไปน่ะพกถุงไปบ่คิดบ่ฝันว่าเจ้าของสิได้เก็บดอกค่ะหอยแมงภู่แต่ว่าถ้าเดินลงทะเลขอขอพกถุงไว้ก่อนพ่อยังก็เอา <laughs> สุดท้ายก็ได้หอยแมงภู่มาค่ะได้เก็บหอยแมงภู่มากินค่ะพี่น้องคะหลังจากเก็บเรียบร้อยแต่ว่าพออ่าวิไลบ่ทันได้อ่า ได้วิท่านบ่ทันได้เฮ็ดได้อบไว้ดอกแต่ใส่ในอ่าถังไว้ว่านี่เราเดินทางไปอีกอ่า wie viel Kilometer อ่า zweiundsechzig Kilo
siebenundfünfzig.
อ่า เว้ามานี่มันก็หลายหลายโดนยาวแล้วเนาะเว้ามานี่มันก็โดนมาละอ่าอีกห้าสิบเจ็ดกิโลพี่น้องคะเฮาก็สิขับรถไปประมาณอีกห้าสิบเจ็ดกิโลวิไลถามบอกว่าอันเฮาเซาไปทะเลแล้วติบ่เฮาไปไปอีกหม่องนึงกลับไปอีกด้านนึงหม่องจุดนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเราเดินทางต่ออย่าเว้าหลายไงห่างเนาะเห็นหน้าวิไลเบื่อใจวิไลใจวิไลทำฮีทำห้อมอยู่กับหอยแมงภู่อยู่ในถังพุ่นนะคะพี่น้องค่ะ
ตอนแรกพ่อใหญ่ก็ไปนำเนาะค่ะพอพ่อใหญ่ไปฮอดแล้วพ่อใหญ่เลยว่าโอ๊ยบ่ฮู้จักคำสิเก็บซอยเพราะว่ามันหลายโพดวิไลก็บ่อยากให้เพิ่นเก็บเพราะว่าย้านมันบาดมือเนาะค่ะเนาะเราก็บ่คือเฮาเฮาน่ะมันสมบกสมบัน เราก็มานั่งถามารออยู่รถล่ะค่ะ วิไลก็เก็บจนเพลินค่ะพี่น้องค่ะถุงเขียวๆที่วิไลถือไปนะวิไลเก็บเอาเป็นเต็มถุงเลยล่ะค่ะ เราก็เดินทางต่อค่ะไงก็แวะชมตรงนั้นตรงนี้ล่ะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งวิไลก็ต้องมาอันฝ่าวมาอันหนึ่งหอยพี่น้องค่ะบ่หนึ่งบ่ได้ดอกค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะหอยที่เก็บมาเนาะค่ะเนาะหม้อใหญ่ๆนึงแล้วก็เต็มซิ่งเนาะค่ะเนาะเต็มซิ่งหนึ่งวิไลเก็บมาถุงบักใหญ่หนึ่งแต่ว่าถ้าวิไลจะปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวมันจะกินไม่อร่อยเพราะเนาะค่ะ ถึงว่าจะหอยตัวเล็กเนาะค่ะพี่น้องค่ะหอยตัวเล็กแต่เนื้อมันแน่นเด้อค่ะพี่น้องวิไลล้าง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 ขยี้ขยี้คือเฮาล้างหอยจูบบ้านเฮาเลยล่ะค่ะ แล้ววิไลก็จะอ่าอบเนาะค่ะอบแล้ววิไลก็จะแกะเอาแต่ด้านในมันไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเปลือกมันก็จะเอาทิ้งไปอ๋อคือบ่มีผู้ใดกินเปลือกหรอกค่ะแต่คือความหมายว่า ถ้าเราจะปล่อยไว้ทำครั้งหน้าหรือว่าทำอ่าทำทีละนิดทีละนิดมันไม่ได้เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นของสดวิไลก็จะอ่าอบแล้วก็แกะแกะเอาแต่เนื้อในมันแล้วก็เอาเปลือกมันทิ้งไป มันจะได้ไม่รกเนาะค่ะเนาะเก็บอันนั้นใส่กระปุกไว้โอ้ยไว้กินไว้ไปกินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ